โอเค สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในช่อง Winn Winn Creative Homemade นะครับผม ในวันนี้เราก็จะมา react วิดีโอใน Instagram ว่ามันมีหน้าตายังไงนะครับ ก่อนที่คุณจะไปดูคลิปนี้กันก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ พวกผู้ติดตามสุดน่ารักเอ้ยอยากให้ติดตามเลยห้องไม่ไม่มีห้อง ห้องไม่มีผู้ติดตามเฮียอะไรเลยไม่มีใครเฮียมาดูเลยสัส
I put on a black wig, got black contacts, used some makeup, and turned into a real Korean.
โอเค
Annyeong, my name is Penny. I put on a black wig,
Genshin Impact turn to me
black contacts, used some makeup, and turned into a real Korean.
ไม่ Genshin Impact มันกลาย เป็น โอ้ เปลี่ยน
Annyeong.
อืม ฮะ อะไรวะ ดูคอมเมนต์ก่อน นี่ก็ นี่ก็ โอเค โอเค อ่าน กูรวยมึงจนเรื่องของมึงไอ้สัตว์ สิบอันดับฉากต่อสู้มาศึกคนชนเทพอันดับที่หนึ่ง พระเยซูจะเสด็จมาอีก โม โอ้ขอโอ้ขอให้โชคดีละกันนะ ไอคนที่พูดว่าขี้โมใส่พระเยซูเนี่ยไม่งั้น เดี๋ยวพระเยซูมันก็จะมาต่อยคุณ Moscow, Moscow, heavenly child, with a good sky searching ว้า เอ้ย Moscow เอาจริงเป็นตัวลิซ่าไม่สวยเลยทำจมูกใหญ่เกิน โอ้ อะไรวะเนี่ย ด่าลิซ่าทำไม ไว้ มึงเลือกผิด มึงเลือกผิดทางแล้วพี่ มึงไปด่าลิซ่า แล้วคนเกลียดของคนเกลียดคุณนี่คือบานตะไทย อะไรวะ โอ้ นี่คือสภาพตอนที่กู ที่กู เอ่อ ที่กูกำลังหนีจาก Genshin Impact อ่ะ เป็นเกมที่ไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่นะ เกมแม่งเล่นยากชิบหายเลย อืม เสียงดี เสียงดี หนึ่งร้อยสี่สิบ พี สองร้อยสี่สิบ สี่ร้อยแปดสิบ โอ้โห หัวใจ ไอ้เหี้ย ผมกูเปลี่ยนดีกว่า ซึ่งแต่เช้าเลยค่ะสไปเดอร์แมน
นั่งสมาธิทุกคนนะคะ
เด็กไม่น่ารักชิบหายเลยไม่ทำอะไรแปลกๆกวนส้นตีน
คุณสไปเดอร์แมนคะคุณจะนั่งสมาธิตอนไหนคะ
กวนส้นตีนครู
พอแล้วนะคะ
เออแบบมันเหมือน
ทำสมาธิก่อนเรียนเร็วๆมันเหนื่อยแล้วนั่นเร็วๆนั่งเลยค่ะ
เหมือนอะไรสักอย่างนี่แหละ เหมือนอะไรสักอย่างที่อยู่ตรง ที่อยู่ ที่อยู่ในเอ่อที่อยู่ในรถไฟแล้วก็ทำท่าหมาท่าแมวอะนะ
This is a single Zoochosis monster parasite, and here's one
นี่มันตัวอะไรอ่ะ
infected penguin,
มันหน้าตาน่าเกลียดอย่างเงี้ย
and a infected zebra, infected gorilla,
เฮ้ยนี่มันลูกี อ๋อปากโคตรใหญ่เลยโอ้นี่มันกวาง
infected moose, mother,
เอ้ยเดี๋ยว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 เมื่อกี้มันคล้ายๆเลยนี่มัน
infected elephant, infected moose,
เมื่อกี้ เฮ้ย
mother,
นี่มันเบรียทิช เบียทิช
infected.
แต่มันพิเศษตรงเนี้ยคือถ้าสมมติหมดนะคะ ก็สามารถแกะไอตัว refill ออก
อันนี้อันนี้ไม่อันนี้ไม่เกี่ยว
คือมาได้ยังไงเหรอฮะอยากรู้จังเลยอ่ะอ๋อมันเคยมีขี้ตกมาจากท้องฟ้านะเหี้ยขี้แล้วก็มีเกย์สองคนนะวิ่งลงมาถือโล่นะก็พูดว่าอย่างไร
โคโกคันคือขี้ และแม่งขี้แม่งอยู่ในแม่งน้ำท่วมอยู่ใน
จากนั้นไอ้ขี้ที่มันก็ระเบิดมาเนี่ยมันก็เลยละลายลงบนลูกค้าสามีนะจากนั้นก็เป็นตุ้ม
ที่ใดที่หนึ่ง เพราะว่ามันไม่ใช่ขี้มันน่าจะเป็นรองเท้าหรือไม่ก็หมวกนี่แหละ
เนสเล่โกขันทำจากขี้
โอเค เนี่ยอะไรอะ กูก่อนนะ tell him โอ้โห อะไรวะเนี่ย อะไรวะ I post the biggest card อะไรวะเนี่ย อันนี้ไม่เข้าใจอ่ะเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน Japanese ที วี และเนี่ยนะครับก็คือ ทีวีโชว์ของญี่ปุ่นที่ปกติที่สุดเท่าที่กูเคยเห็นมาแล้วแม่งอันที่หนักๆก็คือ ไม่ไม่มีใส่เสื้อผ้าแล้วก็ต้องหาชิงโชคเอาเองอ่ะเพื่อใช้เพื่อใช้ชีวิตอ่ะนะ โอ้ คนซื้อทรัพย์คนที่จะเอาทรัพย์สินอียิปต์ให้ฉันนี่หว่าโอ้นี่มันอะไรอ่ะบุดาชีหัวชีโต๊ดอ๋อชีโต๊ดอ๋อ อ๋อ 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 โอ้ทนไม่ไหวแล้วอยากได้อยากได้อียิปต์มากๆเลยอ่ะโอเค
Good sir, might I implore you to calm your
สำหรับคลิปนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะถ้ามึงไม่กดติดตามขอให้ไม่ได้ทรัพย์สินนี้ไม่ได้อีกนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย